ผมชื่อต้นครับ อายุ สี่สิบหก ปี ปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทระยองดีเซลจำกัด ช่วงเวลาว่างก็เป็นแอดมินเพจของชมรมเพื่อนเตือนภัยจังหวัดระยองครับ สำหรับ Isuzu Mu-X นะครับ ผมก็ขอแบ่งเป็น สาม ข้อ ข้อที่ หนึ่ง คือเรื่องของเครื่องยนต์ในฐานะที่เราทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลอยู่แล้ว ผมมองว่าสมรรถนะเครื่องยนต์ของ Isuzu เป็นเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันในในระดับที่น่าพอใจ ข้อที่ สอง คือในฐานะที่ผมเป็นแอดมินเกี่ยวกับเรื่องของชมรมเพื่อนภัยจังหวัดระยองทำงานร่วมกับศูนย์อำนวยการความปลอดภัยบนท้องถนนจังหวัดระยองเนี่ยเราก็เห็นว่า รถ Isuzu Mu-X สามารถให้ความปลอดภัยของผู้ขับขี่ได้ในระดับสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเรื่องของเซ็นเซอร์ป้องกันการชน เรื่องของระบบอัตโนมัติต่างๆ รวมทั้งเซ็นเซอร์แจ้งเตือนเนี่ยได้ให้ความปลอดภัยบนท้องถนนได้มากนะครับ แล้วก็อันที่ สาม พูดถึงเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่นะครับ ไม่ว่าคุณจะเจอหลุม ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องของผิวทางที่ ไม่ปกติ รวมทั้งขณะฝนตก Isuzu Mu-X สามารถทรงตัวได้ สามารถรักษาความเสถียรภาพในขณะขับขี่ได้เป็นอย่างดีครับ คือระยองดีเซลเป็นคู่ค้ากับ Isuzu Eastern มานาน แล้วก็เห็นศักยภาพของ Isuzu Eastern ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายขายนะครับ เรื่องของฝ่ายบริการ แล้วก็ทีมงานต่างๆ เท่าที่ทำงานร่วมกันมาเนี่ย Isuzu Eastern เป็นทีมงานที่มีศักยภาพ แล้วก็ให้บริการลูกค้าได้ดีมากๆครับผม